สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพนกลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องเป็นคลิปที่สามของวันที่หกมกราคมสองห้าหกแปดนะคะวันนี้ แม่เพนได้มาแล้วนะคะแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาเมื่อวานนี้ของตาปากน้ำโพแตกสามตัวนะคะ เอฟ ซี เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยนะคะและคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆสำนักด้วยนะคะบ่ว่าจะเป็นลาวฮานอยนะคะทุกๆอาจารย์ต้องการกำลังใจจาก เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านทุกคนทั้งนั้นนะคะส่วนแม่เพนขอแค่คนละไลค์คนละแชร์แม่เพนก็มีกำลังใจเฮ็ดงานทุกมือแล้วนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่เพนจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิงผลงานฮานอยเมื่อวานนี้ของแปดสำนักนะคะทั้งฮานอยรวมและฮานอยแยกว่าทำผลงานออกมาได้ดีบอแต่ละสำนักนะคะเอามาเบิ่งนำกันเลยค่ะเนาะผลฮานอยเมื่อวานนี้นอยพิเศษก็บนออกสี่สี่สามล่างออกเจ็ดสี่และฮานอยปกติบนออกสองห้าหนึ่งล่างออกสองศูนย์ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกแปดสามสี่ล่างออกเก้าห้านะคะอ่ะมาเบิ่งของอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้วิ่งลูดให้มาสองกับศูนย์ก็มาทั้งสองตัวนะคะวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวแต่จับคู่บอเข่าเนาะส่วนเลขชอบส่วนตัวให้มาหนึ่งกับศูนย์ก็มาทั้งสองตัวเช่นกันสองก็มาศูนย์ก็มาหนึ่งก็มาเนาะแต่ว่าจับคู่บอเข่านะคะสุดใจพารวยวิ่งลูดหกเม็ดเดียวเมื่อวานนี้หกบอมานะคะจับคู่ก็บอเข่าเนาะแอดอ้อยพารวยวิ่งลูดสองกับแปดมาตัวรองสองจับคู่เข้าชุดเน้นสองศูนย์ตรงๆล่างของนอยปกติเข้าหนึ่งฮานอยส่วนชุดวินมาด้วยกันก็คือเจ็ดสี่ล่างของนอยพิเศษนั่นเองนะคะเข้าหนึ่งฮานอยนะคะ เอฟ ซี ส่วนพ่อเกลียงวิ่งลูดมาเด่นสามตัวเข้าสองตัวเข้าที่เก้ากับศูนย์นะคะแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะส่วนแม่เลี้ยวพารวยวิ่งลูดแปดกับหกบอมานะคะเมื่อวานนี้ลุดค่ะเนาะอาจารย์ต้อยนำโชคให้เจ็ดกับแปดมาที่เจ็ดจับคู่บอเข่าชุดวินมาด้วยกันก็คือสองศูนย์ของนอยปกติเข้าหนึ่งฮานอยเนาะนี่ค่ะ หลังจากเข้ามาห้างวดสี่งวดติดงวดที่ห้าหลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นจับคู่ชุดเน้นให้ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวมวิ่งรูดสี่กับเจ็ด สี่ก็มาเจ็ดก็มาจับคู่เข้าที่เจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่อ่าล่างของนอยปกติเออล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอยเนาะสี่สามสามสี่บ่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะจับแค่สี่สองเนาะเสียดายส่วนฮานอยแยกเขาฝากมาเมื่อวานนี้เนาะทำผลงานวิ่งลูดเข้าสองฮานอยก็คือฮานอยปกติและ วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะของเขาฝากมาเมื่อวานนี้จับคู่บอเข่าวิ่งลูดมาสองฮานอยอยู่เนาะส่วนตาปากน้ำโพวิ่งลูดมาสองฮานอยจับคู่เข้าสองฮานอยแตกสามตัวโต๊ดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะก็คือสี่สามมานอยพิเศษนะคะตรงตรงบนเนาะเสียดายนี่ค่ะจับคู่อันนี้เจ็ดจับสี่เจ็ดหกอันนี้เจ็ดจับสี่เจ็ดสี่สามถ้าผู้ใดเอาไปตัดเลนจะได้บนล่างนะคะของตาปากน้ำโพเนาะได้บนล่างเนาะนอยพิเศษและฮานอยปกติวิ่งลูดมาทั้งสองตัวจับคู่เข้านี่ค่ะที่ห้าหนึ่งสามตัวโต๊ดเนาะเพิ่นให้มาหาสองหนึ่งเลขออกสองห้าหนึ่งนะคะของตาปากน้ำโพเนาะวันนี้ขอให้แตกอีกเด้อเนาะค่ะอ่ะก่อนอื่นหมดเขาก็มาเอาฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมของพ่อเกลียงกันก่อนเนาะเดี๋ยวฮานอยแยกเอาไว้ปิดท้ายคลิปนะคะ เอฟ ซี สำหรับคนทุนน้อยเนาะนี่ค่ะพ่อเกลียงให้มาฮานอยรวมวันนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกเจ็ดแปดนะคะชุดเน้นหกสาม หกสี่ หกห้าชุดรองเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็ชุดอ๋อขอโทษหลายๆชุดเน้นมีหกคู่เนาะหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดสี่ชุดรองแปดสอง แปดสาม แปดสี่และเจ็ดห้าเนาะส่วนผู้ใดเนาะอยากจะแบ่งปันน้ำใจค่ากาแฟค่าสมุดปากกาเนาะให้พ่อเกลียงก็ตามนี้เลยเด้อเนาะส่วนอาจารย์อื่นๆเซียนอื่นๆผู้ใดที่ติดตามของอาจารย์ใดก็ขอให้ทักไลน์มาหาแม่เพนนะคะแม่เพนจะส่งให้เนาะเพราะว่าแม่เพนมีของทุกอาจารย์เลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะน้ำใจก็ส่วนน้ำใจเนาะถ้าผู้ใดมีน้ำใจอยากจะแบ่งปันก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าอยู่ที่ทุกคนเลยเนาะอยู่ที่ เอฟ ซี เลยแม่เพนบ่ได้บังคับเด้อเนาะแค่ว่า เอามาลงให้เพื่อว่าอยากจะมี เอฟ ซี ทั้งช่องแบ่งปันซื่อๆดอกเนาะก็บ่ได้บังคับนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพ่อหลุดนะคะบ่เข้านะคะ เอฟ ซี วันนี้วิ่งรูดเด่นที่หก เจ็ด แปดจับคู่ชุดเน้นหก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ชุดรองแปด สอง แปด สาม แปด สี่และเจ็ด ห้านั่นเองค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์สวัยวิ่งรูดบนล่างเก้ากับแปดจับคู่ให้มีเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ดและเก้า แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่และแปด หกเน้นวันนี้เน้นที่เก้า หนึ่งกับเก้า สามนะคะของอาจารย์สวัยเนาะส่วนเลขชอบส่วนตัวเก้าเม็ดเดียวนะคะตรงกับเลขสูตรเก้านะคะ เอฟ ซี วันนี้ชอบส่วนตัวเก้าเม็ดเดียวผู้ใดมักกะหลุดตามเลยเนาะผู้ใดบ่มักกะผ่านได้ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เลขสูตรก็วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเลขชอบส่วนตัวก็มาทั้งสองตัวเช่นกันนะคะวันนี้ก็เลยให้มาวิ่งลูดบนล่างเก้ากับแปดจับคู่เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ดและเก้า แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่และแปด หกเน้นที่เก้า หนึ่งและเก้า สามนะคะวันนี้เน้นเก้า หนึ่งกับเก้า สาม ชอบส่วนตัวเก้าเม็ดเดียวนะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะฮานอยรวมอาจารย์สวัยและ พ่อเกลียงวันนี้เนาะ ผู้ใดที่อยากจะแบ่งปันน้ำใจก็ทักไลน์มาหาแม่เพนได้เนาะแม่เพนจะ ส่งเลขบัญชีของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักให้นะคะค่าสมุดปากกาคนละสิบ ยี่สิบบาทสามสิบบาทร้อยหนึ่งแล้วแต่เนาะค่ะเพราะว่าเฮา กาบ่ได้เล่นหลายปานนั้นเนาะเลขก็มีเข้ามีมือเข้ามีมือได้นะคะ เนาะแม่เพ็ญเข้าใจกับทุกคนที่เสี่ยงโชคเนาะเพราะว่าแม่เพ็ญกับผู้หนึ่งค่ะ มือใดก็ได้มือเสียก็เสียเนาะอ่ามาต่อของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ วันนี้อาจารย์ให้วิ่งลูดบนล่างห้ากับหกนะคะจับคู่ชุดเน้น สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หกและหก สอง สอง หก ชุดวินมีสี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะชุดวินมีสี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สามส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์เพิ่น จับคู่บ่เข้าเนาะแต่เลขวิ่งลูดก็มาอยู่ชุดวินก็ยังมาอยู่นะคะเพิ่นจับคู่ให้เขามาสี่งวดติดงวดที่หาลุดนะคะมือนี้เอาไหมค่ะ มาแน่นอนเพิ่นว่าเนาะ วันนี้วิ่งลูดห้ากับหกบนล่างจับคู่ที่สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หกและหก สอง สอง หกชุดวินสี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะ อ่ะมาต่อของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองสี่นะคะชุดวินมีสามเจ็ดสองศูนย์แปดเนาะชุดวินมีสี่เอ่อสามหนึ่งเจ็ดสองศูนย์แปดจับคู่ที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สี่ศูนย์สี่สองสี่สามและสี่เจ็ดก็จะเน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่ศูนย์และสี่สามห้าคู่เหมือนเดิมนะคะที่เน้นมา ก็จะจับคู่สามตัวบนมีสามหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สามหนึ่งแปดสามและก็เจ็ดหนึ่งสี่นั่นเองค่ะส่วนงวดเมื่อวานนี้แอดอ้อยพารวยทำผลงานจับคู่เข้าชุดเน้นนะคะก็คือสองศูนย์นอยปกติหนึ่งฮานอยส่วนวิ่งลูดมาตัวรองเนาะ จับ ชุดวินมาด้วยกันก็คือเจ็ดสี่นั่นเองนอยพิเศษเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสี่ชุดวินมีสามหนึ่งเจ็ดสองศูนย์แปดจับคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่สองสี่สามสี่เจ็ดเน้นห้าคู่เหมือนเดิมหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่ศูนย์และสี่สาม จับคู่สามตัวบนสามหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สามหนึ่งแปดสามแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่นะคะ อ่ามาแคปหน้าจอของอาจารย์ต้อยน้ำโชคและแอดอ้อยพารวยวันนี้กันก่อนนะคะ อ่ะไปต่อนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอามาต่อที่ ของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาที่หนึ่งกับสี่ชุดสามตัวบนมีสามคู่หนึ่งหนึ่งสี่แปดสี่สี่หกศูนย์สี่นะคะชุดเน้นสองตัวหนึ่งสี่สี่สี่ศูนย์สี่เจ็ดอ่าสี่เจ็ดเก้าศูนย์นะคะแล้วก็ชุดรองมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเนาะ ส่วนเมื่อวานของแม่ลิ้วแปดกับหกลุดนะคะบอเข่านะคะ เอฟ ซี วันนี้เอาไม้ค่ะไหมาสามตัวบนพร้อมเนาะวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสี่ชุดสามตัวบนหนึ่งหนึ่งสี่แปดสี่สี่หกศูนย์สี่เน้นชุดสองตัวหนึ่งสี่สี่สี่ศูนย์สี่สี่เจ็ดเก้าศูนย์ ชุดรองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเนาะ อ่ะมาต่อที่ของตาปากน้ำโพฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดนะคะจับคู่ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าห้าห้าแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดสองและแปดแปดนะคะ เมื่อวานฮานอยรวมตาก็เข้าเนาะจับคู่ให้มา เข้าหนึ่งฮานอยเจ็ดสี่ล่างของนอยพิเศษตรงๆส่วนตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งสองตัวสี่ก็มาเจ็ดก็มา ส่วนวันนี้ให้วิ่งลูดที่ห้ากับแปดจับคู่ที่ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าห้าห้าแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดสองและแปดแปดนะคะวันนี้ อ่ะวันนี้คือซิมีเบิ่นอยู่ดอกเนาะหลายอาจารย์ที่ให้เบิ่นมากนะคะ แคปหน้าจอฮานอยรวมแม่ลิ้วพารวยแล้วก็ตาปากน้ำโพ อ่ะไปต่อนะคะได้กันหรือยัง สุดใจพารวยวันนี้ฮานอยรวมวิ่งลูดบนล่างแปดเม็ดเดียวจับคู่แปดศูนย์ แปดหก แปดห้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์และหกศูนย์นะคะ เอ ซี ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดหลุดจับคู่ก็หลุดนะคะของสุดใจพารวย วันนี้ให้มาแปดเม็ดเดียวจับคู่แปดศูนย์ แปดหก แปดห้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หกศูนย์นั่นเองนะคะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอฮานอยรวมของสุดใจพารวยแล้วจะพาไปต่อที่ฮานอยแยกกันเลยเนาะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อย ไปต่อนะคะ เอฟ ซี มาเจ้าแรกฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ วันนี้นอยพิเศษตาให้วิ่งลูดที่ห้ากับแปดจับคู่ที่ห้าหนึ่ง ห้าสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ชุดสามตัวบน ห้าแปดสี่แล้วก็แปดห้าหนึ่งส่วนฮานอยปกติสอง ห้า สองกับห้านะคะวิ่งลูดสองกับห้า จับคู่สองห้า สองแปด ห้าห้า ห้าแปดชุดสามตัวบนสองห้าแปดแล้วก็ห้าสองห้าส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดเก้ากับสองจับคู่ที่เก้าสาม เก้าหก สองสาม สองหก ชุดสามตัวบนเก้าสองหกแล้วก็สองเก้าสามนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้ตาทำผลงานออกมาได้สวยงามมากนะคะขอให้แตกแบบนี้อีกทุกมือทุกวันเด้อนะคะแตกบนแตกล่างแตกสามตัวโต๊ดนะคะนี่ค่ะ เนาะ ผู้ใดไปตัดเล่นก็จะได้บนล่างเนาะน้อยพิเศษผู้ใดเล่นน้อยปกติก็จะได้สามตัวโต๊ดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแบบนี้ทุกมือเด้อเนาะค่ะอ่ะ ไปต่อของเขาฝากมา ฮานอยแยกเขาฝากมาวันนี้เนาะ วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามกับสี่จับคู่ให้ชุดสองตัวสามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดชุดสามตัวบนสามสี่เจ็ดแล้วก็สี่สามหก ส่วนฮานอยวีเอ่อปกติเนาะปกติให้วิ่งลูดแปดกับเก้าจับคู่แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามชุดสามตัวบนแปดเก้าสามแล้วก็เก้าแปดสองส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดที่เจ็ดกับแปด จับคู่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปด แปดเก้าชุดสามตัวบนเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แปดเจ็ดแปดเออ แปดเจ็ดเจ็ดเนาะ จะแม่นเว้าไปทั่ว อ่ะส่วนเมื่อวานนี้ ของเขาฝากมาฮานอยแยกทำผลงานออกมาเข้าเอ่อออกมาได้เนาะวิ่งลูดเข้าสองฮานอยฮานอยปกติและ วี ไอ พี จับคู่บอเข่านะคะนี่ค่ะ ส่วนวันนี้เอาไม้แก้มือไม้นะคะ แตกทั้งสองสำนักเลยเด้อนะคะสามตัวบนสองตัวล่างสองตัวบนนะคะ เอฟ ซี เฮงเฮงรวยรวยปังปังไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิป มาให้กำลังใจทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยเนาะ จำไว้ว่าตัวเลขทุกตัวที่แม่เพนนำเสนอก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ